สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์รุ้งนะคะ จะมาขอเปิดดวงชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลดวงจะเป็นอย่างไรประจำเดือนมกราคม 2564 หลายๆท่านอยากดูดวงแต่ไม่มีเวลา หลายๆท่านอยากดูดวงแต่ไม่รู้จะไปดูที่ไหนนะคะ หลายๆท่านอยากได้คำปรึกษาดีๆ แนะนำได้เลยว่าต้องมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง 88 Channel ของอาจารย์รุ้งนะคะ จากประสบการณ์ดูดวงมาเนิ่นนาน และทำดวงปรับดวงให้หลายท่านแล้ว มีชีวิตการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น วันนี้อาจารย์รุ้งจะขออนุญาตเปิดดวงของชาวราศีตุล ว่าดวงจะเป็นอย่างไรในเดือนมกราคม เพื่อเป็นเขาเรียกว่าแนวทางในการดำเนินชีวิต มีสติรู้เท่าทัน ดวงก็คือดวงนะคะ แต่ถ้าเรามีสติเราจะตั้งรับได้ถูกวิถีถูกทาง ไม่ต้องวิตก ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเครียด ทุกทางมีทางออกทุกปัญหาต้องแก้ได้นะคะ วันนี้ เรามาชมไพ่กันนะคะ ไพ่ยิปซีของอาจารย์รุ้งเปิดให้กับชาวราศีตุลนะคะ เรื่องแรกที่อาจารย์รุ้งจะดูให้ คือในเรื่องของการงานนะคะ ว่าชาวราศีตุลดวงการงานช่วงนี้เป็นอย่างไร มีคนขัดแข้งขัดขาไหม มีปัญหาในการบริหารงานไหม หรือมีการติดขัดอย่างไรบ้างนะคะ เรื่องที่สองคือเรื่องของสุขภาพค่ะนะคะ ว่าชาวราศีตุลสุขภาพแข็งแรงดีไหม หรือมีใครที่น่าเป็นห่วงนะคะ แล้วก็เรื่องที่สามชาวราศีตุลจะมีโชคลาภไหมในเดือน มกราคมหรือวันที่ 16 นี้นะคะ เรื่องที่ 4 นะคะ เรื่องความรักชาวราศีตุลจะมีคนแอบรักแอบชอบหรือเปล่า จะมีคนอุปถัมภ์หรือเปล่านะคะ ต้องดูกันให้จบคลิปเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการศึกษานะคะ ชาวราศีตุลดูในเรื่องการศึกษาช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ จะได้เรียนต่อไหมหรือมีปัญหาเรื่องการเรียนตรงไหนบ้างนะคะ และใบสุดท้ายสภาวะทางด้านการเงินของชาวราศีตุลนะคะ ว่าการเงินของชาวราศีตุลในเดือนมกราเนี่ยเขาเรียกว่าตึงหรือหย่อนหรือเขาเรียกว่าหาได้พออยู่พอกินหรือเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ใบแรกนะคะขอเปิดเลยนะคะสำหรับเรื่องการงานนะคะเรื่องการงานของชาวราศีตุลบอกได้เลยว่าช่วงนี้นะคะอยู่ในช่วงที่ท่านสับสนอยู่อยู่ในช่วงที่ท่านต้องการหาทางออกอยู่อยู่ในช่วงที่ท่านต้องการเลือกว่าจะไปทางไหนดีจะอยู่ที่เก่าหรือจะไปที่ใหม่นะคะหรือจะทำงานเดิมหรืออยากทำงานใหม่นะคะก็ลองตั้งสติตั้งรับให้ดีว่าเราจะเลือกไปในทิศทางไหนนะคะงานของท่านเนี่ย อาจจะเป็นงานลักษณะของงานที่ทำเกี่ยวกับสีเทาๆก็ดีนะถ้าใครทำงานสีเทาๆอยู่บอกเลยว่าค่อนข้างไปได้ดีนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะผู้หญิงราศีตุลจะบอกเลยว่าการงานไม่หนักเท่าผู้ชายนะคะถึงท่านจะรู้สึกสับสนรู้สึกไม่อยากทำรู้สึกว่าทำไมงานที่ทำอยู่ไม่ตรงใจแต่ท่านยังทำได้ผ่านไปได้ค่ะนะคะ มันเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกส่วนตัวของชาวราศีตุลล้วนๆไม่ใช่ปัญหาปัจจัยภายนอกแต่เกิดจากปัญหาปัจจัยภายในของท่านนะคะ นะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงสำหรับชาวราศีตุลนะคะบอกเลยว่าสุขภาพในช่วงเดือนมกราท่านแข็งแรงดีนะคะท่านมีเรี่ยวแรงในการคิดออกแบบทำงานหรือในการวางแผนชีวิตและวางแผนในการทำงานนะคะท่านเป็นคนที่ดูแลทุกๆเรื่องท่านจะต้องฟันฝ่าไปได้ส่วนสุขภาพไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ ต่อไปค่ะเรื่องโชคลาภนะคะเรื่องโชคลาภของชาวราศีตุลบอกเลยว่าโชคลาภของชาวราศีตุลไม่มีนะคะหลายๆคนที่เกิดราศีตุลอยากมีโชคมีลาภในช่วงวันที่16นะคะมกราคมนี้ก็คือถ้าท่านมีบุญอยู่บ้างท่านอาจจะถูกนะคะแต่ไม่ถูกเต็มเม็ดเต็มหน่วยถูกแบบไม่พอจ่ายนะคะต่อให้ถูกแต่ก็ไม่พอจ่ายอาจารย์กล้าพูดเลยนะคะแต่ส่วนใหญ่ไม่แนะนำยังไม่อยากให้ลงทุนในเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านยังมีปัญหาในเรื่องของเขาเรียกว่าดวงยังไม่เปิดนะคะให้นิ่งๆให้ใจร่มๆรอฟ้าเปิดดินเปิดก่อนแล้วเราค่อยเสี่ยงโชคกันสำหรับท่านที่เกิดชาวราศีตุลนะคะ16ตุลาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยนะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะแนะนำว่าให้ท่านยังไม่ต้องเสี่ยงเพื่อที่จะเป็นการประหยัดเงินเอาเงินไว้ใช้ทำอย่างอื่นจะดีกว่านะคะ ต่อเลยค่ะนะคะเดือนต่อไปนะคะสำหรับท่านที่เกิดนะคะ เรื่องโชคลาภแล้วเนาะต่อไปเรื่องความรักนะคะเรื่องความรักนะคะของชาวราศีตุลบอกได้เลยว่าช่วงนี้ความรักดีนะคะท่านได้รับการเอาใจใส่นะคะเอาใจใส่จากคนรอบข้างนะคะทำให้ท่านแบบว่าอยากที่จะ มีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์ต่อคนรอบข้าง เขาเรียกว่าท่านทำอะไรนะคะท่านก็จะทำให้ท่านรู้สึกแบบว่าช่วงนี้มีคนสนใจนะคะบอกเลยว่าความรักค่อนข้างโดดเด่นนะคะสำหรับชาวราศีตุลไปทางไหนคือเป็นคนมีเสน่ห์นะคะโดยเฉพาะชาวราศีตุลที่เจ้าเนื้อนิดนึงจะบอกเลยว่าช่วงนี้การที่ว่าคุณเจ้าเนื้อคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะคะกลับทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะคะรู้สึกว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ความรักค่อนข้างดีนะคะ มาลุยกันต่อเลยนะคะสำหรับในเรื่องการศึกษานะคะ ในเรื่องการศึกษาช่วงนี้นะคะท่านที่อยู่ในวัยเรียนนะคะท่านอาจจะเขาเรียกว่าหาลำไพ่พิเศษนะคะเบี้ยพิเศษทำอาจจะได้เงินก้อนเล็กๆน้อยๆนะคะแต่อย่างน้อยก็ทำให้ได้เงินเข้ามามากกว่าเสียเงินออกไปนะคะส่วนท่านที่อายุเยอะๆที่กำลังมองหาที่เรียนที่อะไรเนี่ยก็ยังจะบอกเลยว่าโอกาสการเรียนของท่านยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะคือ จะเป็นในลักษณะของเหมือนติดอย่างอื่นมากกว่าคือยังไม่สะดวกในการที่จะเข้ามาในเรื่องของการศึกษาต่อนะคะ ต่อเลยนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะการเงินของท่านที่เกิดราศีตุลนะคะบอกเลยว่าการเงินของท่านนะคะแนะนำว่าให้ท่านน่ะทำธุรกิจเกี่ยวกับชาวต่างชาตินะคะสักนิดหนึ่งเงินจะไหลมาจากเขาเรียกว่าคนที่เราไม่รู้จักหน้าตาเป็นลักษณะของ ดิวถ้าเป็นต่างชาติต่างศาสนายิ่งดีถ้าบอกว่าเป็นคนไทยได้ไหมได้อาจจะเป็นคนไทยที่นับถือศาสนาคริสต์นับถือศาสนาอิสลามนะคะจะมาช่วยในเรื่องของการปรับดวงแก้ดวงทำให้ท่านมีการเงินที่ดีขึ้นท่านจะมีโอกาสได้ดีลงานกับคนต่างชาตินะคะพม่าเขมรต่างชาติไม่ต่างชาติทั้งหมดเลยนะคะท่านจะมีโอกาสอย่างบางท่านบอกว่าอุ๊ย อาจารย์ หนูเปิดร้านขายของชำอยู่เนี่ยหนูจะติดต่อต่างชาติได้อย่างไรนะคะพออาจารย์อธิบายว่าสมมติว่าถ้าน้องๆกลุ่มแรงงานชาวกัมพูชาชาวเขมรชาวลาวมาซื้อ ก็เหมือนว่าจะเป็นลูกค้ากลุ่มนี้นะคะที่จะมาช่วยอุดหนุนชาวราศีตุลนะคะให้บังเกิดโชคลาภนะคะให้บังเกิดการเงินเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นทุกคนก็คือคนทุกชาติทุกศาสนาก็คือมนุษย์เหมือนกันนะคะทุกคนถ้าไม่ใช่คนที่ว่าเป็นคนไทยเหมือนกันไม่ได้นับถือศาสนาพุทธเหมือนกันเราตีว่าเป็นการต่างชาติต่างศาสนาที่จะมาเกื้อหนุนเกื้อดวงเรานะคะอ่ะเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการเปิดดวงสำหรับชาวราศีตุลว่าดวงของท่านจะเป็นอย่างไรนะคะพอได้แนวทางแล้วนะคะเดี๋ยวเดือนกุมภาพันธ์อาจารย์ก็จะเปิดให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะว่าดวงของท่านจะเป็นอย่างไรดีไหม เดือนกุมภาจะเป็นการเปิดครบทั้ง12เดือนนะคะ วันนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีตุลนะคะ จงบังเกิดความรักดีๆนะคะ จงได้ในสิ่งที่ปรารถนา ขอบุญบารมีขององค์เจ้าปู่เจ้าย่านะคะ ช่วยเปิดทรัพย์ เปิดโชค เปิดลาภ เปิด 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 พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด สาธุ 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 สวัสดีค่ะ